พรุ่งนี้ผมจะไปให้ปากคำกับกรมสอบสวนพิเศษคดีน้องแตงโม รวมแล้วทั้งสิ้นสี่คนที่เป็นพยาน ที่ไม่เคยขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไม่เคยถูกตำรวจสอบปากคำ ในคดีน้องแตงโมพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่ ดีเอสไอเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ก็กะว่าจะให้เสร็จประมาณเที่ยง นะครับ เพื่อให้มีการ ให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ โดยพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ผมได้มีการเตรียมความพร้อม ตั้งแต่โรงแรมก็ได้มีการจองไว้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ห้อง ให้กับทีมงานทั้งหมดนะครับรวมทั้งมิสแกนด้วย เราได้มีการเตรียมนะครับอาหาร ที่เป็นข้าวกล่องเลี้ยงสื่อมวลชนเลี้ยงชุด กู้ภัยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ จำนวนสองร้อยกล่อง นะครับแล้วก็ เตรียมสถานที่แถลงข่าว ที่โรงแรม นะครับ ไว้เรียบร้อยวันที่สิบหก ซึ่งจะมีการแถลงข่าวสองรอบรอบแรกก็คือแปดโมงของวันที่สิบหก แล้วก็รอบที่สองก็ประมาณสักกินข้าวเที่ยงกันเสร็จก็ประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายโมงครึ่งก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็จะมีการเปิดหลักฐานสำคัญในเวลา สิบสี่นาฬิกาให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศได้เห็น ว่าสิ่งที่เราจะเปิด เราจะเปิดให้เห็นเลยว่า แซนไม่ได้นั่งท้ายเรือตามที่ตำรวจกล่าวอ้างแต่อย่างใด เราจะมีการจำลอง ในการซ้อมตั้งแต่วันที่สิบห้าในช่วงบ่าย นะครับ สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า มันแลกมากับการที่เราต้องเสี่ยงถูกตำรวจดำเนินคดี นะครับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นับร้อยปี เสียค่าปรับนับร้อยล้าน แล้วก็เสียค่าเยียวยาตำรวจอะไรรวมทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน ผมชนะคดีครั้งแรกเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่ตำรวจทำมา ไม่ใช่เรื่องจริง ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยได้ว่า คนที่ดูหมิ่นผมคนที่ดูถูกเหยียดหยามผมว่าผมหิวแสง ผมอยากจะบอกว่า ผมมาดังมานานแล้วดังตั้งแต่สมัยครูจอมทรัพย์มาถึงทุกวันนี้สิบกว่าปี แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหิวแสงเพราะ อีกปีนึงก็เลิกแล้ว นะครับบอกแล้วว่าทำคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายแล้วก็จะวางมืออำลาสักที ต่อมานะครับ ผมต้องเรียนว่า ในการจำลองครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ความจริง ไม่ใช่ต้องการทำเหมือนที่แซนพูดว่าจะต้องดื่มแอลกอฮอล์สามชั่วโมง ก่อนลงเรือ หรือจะต้องหาคนที่มีคนที่สามารถปัสสาวะเหมือนแตงโมได้ ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยว่า คนกำลังดิ้น พูดไปเรื่อย หนึ่งการดื่มแอลกอฮอล์เป็นการที่ นะครับ ผู้มาสมัครเป็นจิตอาสาทุกท่านที่เรานะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ เขาเป็นมิสแกรนด์ เขาเป็นครูสอนว่ายน้ำ เราจะไปทำผิดกฎหมายในการให้เขาดื่มสุราได้ยังไงนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง คงไม่มีคนไหนบ้าไปไปนั่งแหวก จิมิ นะครับ ให้คนผู้ชายดูบนเรือแล้วครับ เพราะว่า มันจะไปแหวกจิมิให้คนดูได้ไงทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกัน ประเด็นที่สามคือห้องน้ำในเรือก็ไม่ได้เสียซึ่งนายปอก็มีการรับสารภาพแล้วว่าห้องน้ำ มีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถใช้ได้เป็นปกติ ดังนั้นเนี่ยทุกเงื่อนไขที่แซนพูดเนี่ย ผม ไม่สามารถปฏิบัติให้ได้เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ทำกลางคืนทำไมไม่ทำทำไมต้องมาทำกลางวัน มันไม่ได้อยู่ที่กลางวันกลางคืนมันอยู่ที่ความเร็วของ จี พี เอส เพราะความเร็วของ จี พี เอส เนี่ย เล่มสีเขียวเนี่ยบอกไว้ว่าน้องแตงโมตกเรือในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เป็นเรื่องที่ พิสูจน์แล้วว่าตำรวจ มีการยืนยันในรายงานสืบสวนว่าน้องแตงโมตกเรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ดังนั้น สิ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เคยมีการแถลงข่าวไว้ว่าหลังจากตกเรือแล้ว น้องแตงโมเอาขาสองข้างเข้าค่อมกับใบพัดเรือ แล้วก็มีการการพบเส้นผมสามเส้น หนึ่งกาบเรือด้านซ้ายหนึ่งเส้นกาบเรือด้านขวาหนึ่งเส้นแล้วก็ในซอกเบาะหนึ่งเส้น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าทุกอย่างจะมีการพิสูจน์หมด เราลงทุนในการนำกล้อง ใต้น้ำมาถ่ายภาพหลังจากที่ น้องที่มีการทดสอบ ตกไปในน้ำแล้วเราจะมีการใช้กล้องใต้น้ำให้ทุกคนได้เห็นภาพ ในการที่น้องตกไปในน้ำแล้วจะเจออะไรบ้าง และมีการใช้โดรนบินบนอากาศ ในการที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพ บนอากาศในด้านของท็อปวิว เราจะมีกล้องสำหรับอยู่ท้ายเรือ ในการทำกิจกรรมของน้องทุกคน แล้วก็เราก็มีหน่วยกู้ชีพที่ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ไทยเอกพันธ์บริฤทธิ์และก็ทีมงาน มาช่วยในการดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับ ผู้เข้า สมัครใจในการทดสอบ การจำลองในครั้งนี้ เรามี อาจารย์ นะครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีกู้ภัยกาญจนบุรีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการดำน้ำแล้วก็วางทุ่นแล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างดินเก็บตัวอย่างทรายในพื้นที่ที่เราคาดว่าเป็นจุดที่ต้องสงสัยอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างก็คือดำเนินการไปด้วยความโปร่งใส นะครับให้ทุกคนได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ให้คนทั้งประเทศเป็นสักขีพยานให้สื่อมวลชนเป็นสักขีพยานให้กับทุกคนในประเทศไทย ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ใครเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่วันที่สิบหกเราได้เห็นความจริงกันแน่ และทุกคนก็ มาพิสูจน์กัน นะครับ ผมก็เรียนพี่น้องประชาชน ได้นะครับ ให้ทราบเท่านี้นะครับแล้วก็ พบกันวันที่สิบห้า สิบหก เราอาจจะมีการถ่ายทอดสดทางชมรมวิทยากรรมด้วยนะครับ ซึ่ง ติดตามทาง ชมรมน่าจะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณน้องๆที่มาสมัครเป็นจิตอาสา ขอบคุณบ้านพระอาทิตย์อาจารย์ประเทศวงศ์พัวพันธ์พี่อาสุทธิริมทองกุล ขอบคุณพี่ไทยเอกพันธ์บริฤทธิ์ นะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านขอบคุณหมอธวัชชัยกัญจรินทร์แล้วก็ทีมงานของชมรมกรรมทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่มีจิตอาสาขอบคุณพี่ณวัฒน์นะครับนะ ทุกคนที่มาเป็นจิตอาสาในการพิสูจน์ความจริงในครั้งนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านที่จะมาร่วมทำงานแล้วก็ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขอบคุณอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็ทีมงานกรมสอบสวนพิเศษพี่ยักษ์พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมนะครับที่จะมากำกับดูแลในคดีนี้ด้วยความใกล้ชิด พี่น้องประชาชนครับ เมื่อวันนี้ผมไม่ได้ไปออกรายการ พี พี ที วี ของพี่เสถียรตอนหกโมงเย็น นะครับเรื่องของ call center ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า กระบวนการ call center เนี่ยครับ เป็นกระบวนการที่มีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและต่างประเทศ ได้เงินไปปีละประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท หนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ หลอกลวงได้อย่างไร call center นะครับ มีสถิติ ในรอบสองปีที่ผ่านมา มีคดีค้างเก่าอยู่ที่ ตำรวจโรงพักต่างๆทั่วประเทศ มากกว่าหนึ่งล้านคดี มียอดความเสียหายถึง เจ็ดหมื่น ล้าน พฤติการของ call center นะครับ ที่คุณทักษิณชินวัตรได้มีการพูดถึงอาคารยี่สิบห้าชั้นอาคารสิบแปดชั้น ผมอยากจะเรียนว่าสายลับของชมรมกรรมเนี่ย ได้เข้าไปมาหมดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ปัญหาของ call center เนี่ยที่ไม่สามารถปราบปรามได้ มันจะเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ นะครับ ในการ เรียกรับผลประโยชน์ชายแดน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจุดยุทธศาสตร์ของกระบวนการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ ใน ปอยเปตประเทศกัมพูชา ตึกทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะมีเพียงยี่สิบห้าชั้นหรือสิบแปดชั้นที่คุณทักษิณชินวัตรพูด แต่จะมีตึกอีกหลายตึก ที่มีคนไทยเป็นนายทุน เปิดให้เช่าเพื่อทำเป็นเว็บพนันออนไลน์เพื่อทำเป็นคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกัมพูชาให้การสนับสนุน แล้วก็ ดูแลความปลอดภัยเพื่อ ผลประโยชน์ร่วมกัน การเดินทาง ของคนไทย ที่สมัครใจไปเปิดบัญชีม้า แล้วก็ไปทำงานที่ปอยเปต มีพฤติการในการเข้าทางช่องทางธรรมชาติ ตำบลท่าข้าม นะครับ ที่คลองลึก อรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของฐานพราน กองกำลัง กองกำลังสุรศรีถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ อันนี้กองกำลังผมอ๋อกองขอโทษทีครับกองกำลังบูรพาไม่ใช่กองกำลังสุรศรีกองกำลังบูรพาขอโทษด้วยครับ พฤติการในการเก็บเงิน ก็จะมีการนำรถ มาส่งที่ช่องทางธรรมชาติ แล้วก็เข้าในพื้นที่เอกชนหกแห่ง ข้ามสะพาน นะครับซึ่งมีความกว้าง ของคลองเนี่ยไม่เกินสี่เมตร ใช้ไม้พาดได้หรือใช้สะพานเหล็กข้ามได้ แล้วก็ข้ามไปยังปอยเปตห่างกันจากชายแดนคลองลึกเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กระบวนการคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ จะแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่สามประเภท ประเภทแรกคือเว็บพนันออนไลน์ก็ จะมีการจ้าง แรงงานต่างด้าวที่เป็นคนสัญชาติกัมพูชาสัญชาติพม่า สัญชาติลาว และคนไทยบางส่วน มาเปิดบัญชี ให้เว็บพนันออนไลน์มีทั้งนิติบุคคล แล้วก็บุคคลธรรมดา แล้วก็มีการส่งมอบบัญชีพร้อม เอ ที เอ็ม พร้อมกับ password ที่สำหรับโอนทางมือถือ